แกทุกอย่างเรียบร้อยดีใช่ไหมวะไม่มีใครตามแกมาใช่ปะ
เออ แกช่วยเลิกเป็นบ้าแบบนี้ทีดิ
ก็แกจะให้ฉันทำไงวะในเมื่อสิ่งที่พวกเราทำไปมัน
หยุด แกห้ามพูดมันออกมานะเว้ย ถ้าแกไม่พูด ฉันไม่พูด แล้วใครจะรู้อะ
อันนั้นฉันรู้แต่แกแน่ใจได้ไงวะว่า มันจะไม่มีคนเห็นสิ่งที่เราทำจริงๆอะ
เออ มันไม่มีหรอกนะ แกเชื่อฉัน แล้วเลิกทำตัวเป็นบ้าแบบนี้ทีดิ
โอ๊ยฉันจะบ้าตายอะไรมันโดนใจฉันทำแบบนี้วะปกติสอบชิงทุนแค่เนี้ยฉันกลับบ้านไปอ่านหนังสือฉันก็ทำได้สบายๆอยู่แล้วอะ อะไรวะ ใช่ต้องเป็นเพราะแกแน่ๆแกเอาเรื่องบ้าๆแบบนี้มาใส่หัวฉันเป็นเพราะแกเป็นคนเพราะพูดให้ฉันทำทุกอย่างอะ
หยุด หยุด ฉันบอกให้แกหยุดไง ฉันไปบังคับให้แกมาทำเรื่องพวกนี้ด้วยหรือไงฮะ เป็นแกเองไม่ใช่หรือไงที่อยากเก่งแล้วก็อยากได้ทุนนั่นน่ะ มันก็เกิดจากความโลภของแกทั้งนั้นนั่นแหละ แล้วตอนนี้แกก็มาร้องโวยวายอะไรอย่างนี้เนี่ยนะ ให้ตายเถอะ เดี๋ยว แกทำอะไร ฉันจะบอกว่าแกทำอะไร มานี่เลย
ฉันจะเอาไปคืนแกเราเอาไปคืนเถอะนะฉันไม่อยากทำอะไรแบบนี้แล้วว่า
แกคิดว่าเรื่องมันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอฮะ แค่เอาไปคืนทุกอย่างมันจะจบได้ไงฮะ เป็นแกเองไม่ใช่เรื่องไงที่อยากได้ทุนเนี่ย
แกเอาไปคืนเถอะนะฉันขอร้องเอาไปคืนเถอะเอาไปคืน
ไม่ โอ๊ยพอสักทีดิ ถ้าอยากได้มันมากเลยนะก็เอาไปเลยไป การที่เหลือต่ออีกนะ
ขอบคุณมากนะแก